มาแล้วทุเรียนครับครับ
โอ
ก็สวยนะเนี่ย
้โล120นะนี่
เจ้า
อู้ดูเนื้อดูเนื้อครับ
เนอะสวยค่ะ255 บาท
ได้ดีบางไหมจ้าบางไหมจ้า
กินได้เลยนะครับไม่ต้องรอนี่ก็สวยของเราไม่ธรรมดา
มันเป็นทุเรียนที่มันมาก
วันนี้นึกถึงทุเรียนอยากกินทุเรียนก็มาแวะกันที่หน้าอำเภอดอยสะเก็ดนะครับเจ้านี้เราเคยมาอุดหนุนขอบอกว่าคุ้มค่านะครับเนื้อ AA อ่ะใครๆสวัสดีเจ้าครับโอ้โห
สวัสดีเจ้ามาได้กินทุเรียนหลายวันวันนี้อยากกินทุเรียนเรามาอุดหนุนร้านหน้าอำเภอเลยนะจะมีหลายเจ้าเรียงไปนี่นะ
ครับ
แต่เราเคยมากินร้านนี้นะเพิ่นเคยดูเฮาตัวมาอุดหนุนตัวแล้วก็อยู่หน้าอำเภอเลย
ครับ
เอวันนี้
วันนี้เนื้อล้วนโลละ400 บาท
ว้าวถูกมาก
วันนี้ขาย400
แล้วมีโลละ120แก่นมินิลูกเล็กๆตัวแต่เขาขอจัดงามๆมากดดันปอกก้าแล้วปอกก้าว่ายังมาบะเดียวเบื้อแมลงอ่ะทุเรียนลง
ครับ อ๋อทุเรียนจะลงตอนเย็นแต่เราได้เราอยากกินแล้วใช่ไหม
มันเป็นยัง แต่เรามั่นใจวันละอันนี้วันละจะขนผลไม้ไปขายที่ตลาดนัดนอกนู่นเนาะ
ครับ
ว้าวไปดูกัน
อ่ะก็ มีเบอร์โทรตามป้ายนี่เลยนะครับ
หาร้านไม่เจอโทรมาเลย
มี5ตัวนี่เบอร์โทรตามนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับผม
เลี้ยง
กำมีดแอบอ่ะกำมีดแอบอ่ะ
พ่อค้าถือมีดมาละครับ
หมดแล้ว
พ่อเลี้ยงอันนี้
ใจ กะ
เอามอมอันนี้120เองนะ
หมอนทองอันนี้ กิโล 120นะครับ
แต่ดูก่อน
เหลือสี่แกนมดขายผมแล้วเจ้าแล้วพี่
เนาะ แกนน้อยๆนี่มันธรรมดานะนี่
ครับ
มาธรรมดาครับ
ดูภูป่ะนี่
คือหมดภูมิใจอยากกินทุเรียนอีกแล้วนะครับ
เหลือไม่ยาวอ่ะแกน120อ่ะ
ครับ
แกนจิ๋วนี่
159ค่ะ
มาดำอย่างนี้โอ
ลาดำก่อน้ลำเนอะงามก่อน
ครับ
ลาดำกับงามเจ้า
งามอยู่ครับแต่มันเป็น
พ่อค้าแม่ค้าก็คล่องแคล่วนะ
ไปชม
ไปดูหน่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับ
มาแฮมแล้วนี่
ว้
นี่โอ
สวยๆเลย
้
าวโอ้โห
เนื้อนิ่ม
ได้ไหมได้ไหม
เนื้อนิ่มสวยเนื้อนิ่มค่ะตัวนี้
เนื้อนิ่มหน่อยเนี่ยวัน นี้เป็นเนื้อนิ่มหน่อยเพราะมันมด
จะมอเนอร์ภูใหญ่
เจ้าอันนี้ภูใหญ่
ครับ
มัน
ถ้าชอบเนื้อกรอบก็ได้
ช่างเนื้อแค่400เองนะโอ
อันนี้โล
้
6 โลกว่ามั้งครับ
โล 6 ขีด
โล 1.1
1 จุดเกือบโล2 ขีด
ครับ
ขายราคากันเอง
ครับถ้าโลละ 400
เนื้อสวยเลยอ่ะ ครับ
เดือกมอ
โอ้ย
ครับผมตกไปอย่างครับใจเย็นครับ
โอ้ย เอาละ
ตั้งใหม่ตั้งใหม่
อ๋อใจเย็นครับใจเย็น
ขายเนื้อก็มีนะจ๊ะเนื้อล้วนนี่เป็นบามาอย่างบะเดียวขายเหลือพวกเนี้ย
ครับ
ขายตั้งแต่ 8 โมงเจ้าเราพี่
กลัวมันรู้แม่
เรามาช่วง
ดู
ครับ
บ่าย 2นะของก็เลยจะ
หมดละครับ
ครับ
ใกล้
ใกล้จะหมดแต่ยังทัน
ใกล้หมดละ
รอบสุดท้าย
อยู่
รอบสุดหนึ่ง
ดูเนื้อ
รอบสุดท้ายนะครับ
ข้างในก็
ก่อน
เกลี้ยงร้านเลยนะ
โอ้โหในร้านเกลี้ยงเลยอะไม่เป็นไร
นี่
เกี้ยงครับเกี้ยงเลยครับ
งามไหมคะ
ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ
พี่เชื่อว่าพี่
แกน้อย อันนี้เนื้อแกน้อยนะ
เกี้ยงเลยครับ
นี่เบอร์เล็กโล120เนี่ยเห็นไหมเนื้อจะสวยแบบนี้เลย
อันนี้ได้ดีเลยนะพี่
ได้ดีเจ้างามแกนี่เหรอ
สวยเลย
ตัวนี้สวยมากเลยค่ะ
ครับ
แต่ปีคอภูใหญ่ๆสัก
อ่ะ เดี๋ยวลองดูของเจ้าอื่นก่อนอันนี้คือของเจ้าอื่นนะครับ
แก่น เจ้าอื่นได้ดีเลย
ชอบแบบกรอบชอบแบบกรอบเนาะ
ครับ
พอดี
เจ้า
พอดีทาน
พอดีทานได้ถ้าแต่ถ้ากรอบจะหายากหน่อยวันนี้
พอดีทานนะเนาะ
เบาก็
เพราะว่ามัน
อ๋อ
เบากรอบ
เป็นจุกสุดท้าย
ครับ
อันนี้เปิดกำลัง
ลูกนี้ของคุณยาย255 บาทเองค่ะ
น่า
155
ดูเนื้อนะคะเนื้อสวยมาก
ก็เดี๋ยวมาลุ้นดูเนื้อของ คุณยายแล้วกันนะ
นี่โล120นะมินิมินิ
เจ้า มินิแต่เจ้ากับแกนใหญ่กับเจ้ามันคนมานักเกินแต่เจ้านะ
ถ้าแกนใหญ่โล
ครับ
หมดเกลี้ยงเลย
โอ้แสดงว่าขายดีนะเนี่ย
นี่มาเดียวมันเดียวคนนักเจ้าคนนัก
ครับ แม่ค้าก็ยังคล่องแคล่วเหมือนเดิม
เจ้า
ตาดำ จะได้ละอ๋อ
คล่องแคล่ว จนโดนมีดไปแล้วเจ้า
โอ้โหใจเย็นครับ
เนอะสวยค่ะ
ดูเนื้อดูเนื้อครับโอ
สวย้มากค่ะ
ลูกนี่อันนี้เขาปีได้ก่อนนี่
ไม่ธรรมดา
น่ะ
เอาปีได้ก่อนอ่ะเห็นนี่
ว้าว
ได้ก่อน
สวยไหม
โอ้โห
ได้ก่อน
ได้เลยไหม
ได้กะ
ได้นะนอนได้นอน
โอเค
หมอ
โอเคเนื้อเหนียว
อันนี้ของเราแล้วกันเนาะ
มนเลย
ครับ
เราแล้วกันเดี๋ยวจัดให้พิเศษค่ะ
กี่โลไม่ว่า
อ่ะเราดูของเจ้าอื่นก่อน
ต้องภูใหญ่ๆ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
แต่ว่าเนี่ยมาแต่ว่าสวยปะทะ
บอกเสียงแบบ เป็น ลูกค้านักดูดูตาอุ้กอ่ะ
โอ ใช่ เยอะจริง
มาช่วงคนซาซาดีกว่า
เยอะจริงเยอะจริง
มาเลยมาเลยหน้าอำเภอ
ดอกสวยมากเบอร์เล็กนะนี่นะ
อันนี้ได้ดีเลยเนี่ย
งาม
โอ
255
้
ใช่ค่ะ
255มึงธรรมดานะ
โหนี่มันธรรมดานะเนี่ยครับนี่ไม่ธรรมดาเลย
ธรรมดา มีสองภูนะจ๊ะ
ครับ
แล้วสีแก่นสุดท้ายเปิดไปยังงามเนี่ย
ครับ
ขนาดมีคนเลือกไปหลายแก่นแล้วนะเนาะ
เจ้า
โอ
ได้ดีเจ้า
เจ้าขายไป
้
สวยสวยสวย
ตั้งแต่เจ้าคนนักคนนั้น
ตอนนั้นตาลงหนึ่ง
ครับจากอันนี้เพื่อแกะนี่หมดเลยระเบียนอ่ะ
โอ้ แกเก่งแล้วโอ้
อันนี้จัดโปรวันนี้บดายนะนี่นะ
บอกเลยครับผมบอกเลยครับผม
พ่อสวัสดีค่ะ
150แกนได้150แกนเดียวเหลือ
โอ
ว้าวคุ้มเลยครับ
้
ว้าว
ลูกนี้
เนื้อเต็มถาดเลยค่ะนี่เลยค่ะ
วันนี้คุ้มเลย โอ้โห
255บาทเท่านั้น
ได้ดีไปเลยนะจ๊ะ
ถ้าเป็นในเวียงนี่ 400เนอะ
ช้าคุณยายเลย ได้ดีแล้ว
ค่ะโอเคน้อยให้มันก่อนก็ได้ค่ะเรารอได้อันนี้ก็ได้จ้ะ
เจ้า 255จ้ะ
ลองดูอีกเจ้านี่ลูกเล็กอาจจะ
จิ๋ว
เด็ดในก็ได้เนาะครับ
อันนี้จะได้ก็
150 บาทค่ะ
150เดี๋ยวรอดูเนื้อ
150 บาท
รอดูเนื้อนะ150นะ
ครับ
โอ
โอ้โห
ไม่ต้องที่ไว้นะครับ
้
ครับ
สีเปลี่ยนหมดเลย
อันบดีปกติคาดออก
ใช่
ของเรานี่ของเรานะ
ห้าแผลห้าแผล
ครับ
เจ้าเจ้าขอบคุณนะคะเรียบร้อยค่ะ
อ่ะ
โบแกน้อยให้น้องเขาก่อนก็ได้
ขอดูลูกเล็กขอ
อันนี้ของใครคุณพ่อเหรอ
พ่อ
งคุณพ่อแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราเจาะเนื้อก่อน
สามแก่นสุดท้าย
จบเนี้ย
ไม่ดีไม่ให้เอาไป
ใช่แล้วลูกเล็กยังเหลืองเลยนะจ๊ะสวยมาก
โอ้ บอก นี่บอก
มันกรอบไปหน่อยนะพ่อ
ครับ
แข็งไปหน่อย
แข็งไปหน่อยเอาเกณฑ์ไหมบอ
เอาแกนใหม่ไป
มันกรอบนอกนุ่มใน คุณพ่อชอบกรอบเดี๋ยวเราแกะ
พ่อชอบกรอบเหรอครับ
ให้ดูก่อนเราแกะให้ดูก่อน
เอาลองดูลองดูครับ
ไม่ดีไม่ให้เอากลับ
มันเป็นอย่างวันนี้เขาแกะหมดอ่ะ
มาไปหนอก
ครับ
เจ้า
ดีบอกแค่ปิ๊ก
บาขายเจ้าบาดีบาขาย
โอ้
อันนี้ก็กรอบนอกนุ่มในแต่มันจะแข็งหน่อยนะคุณพ่อแตะดูก่อน
พ่อเจี๊ย นั่นจัง
เอามาเอาแกนไม้มาเอาแกนน้อยมา
อ๋อได้ได้อีกลูกอีกลูกอ่ะ ลูก
ทำไม
แกนน้อยมาเจ้า
นี้เท่าไหร่ครับ
นั่นละ
ฮะนิ่มก็
เหลือแล้วนะเหลือสามแค่น่ะ
เดี๋ยวนี้ก็พาละดูเลยแล้วกัน
โอ้
ป้อนลูกเล็กมีสักลูกไหมให้คุณตา
เกินน้อยนะ
แต่ว่าเอาไว้นะ
มีมก็
สับถูกได้กินละ
ครับอีกสักวันนี้เหมาะเลยเนาะ
แต่ว่าถ้าคนมากรอบเขากินอย่างนี้เลย
ครับ
หวานรับรอง
อันน้องบอก
400จ้า
อันนี้แบบสุกพอดี
นี่ดีกว่า
ดีอยู่จ้านุ่ม
อันนี้คือสุกพอดีของเรา
อ๋อ
โอ้
โหชิมกัน
ชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อนจันทบุรีนะ
มาจากจันทร์เนาะครับ
จันทร์ค่ะ
ชิมเนื้อนุ่น
มาของคุณยาย 155 บาท
โอ้โหดูเนื้อครับ
ได้ค่ะแกนั้น
โอ้
เขาเรียงลาบปากแล้วได้ชิมละ
น่าได้ป่ายนะวันนี้จัดโปรเจ้าวันนี้จัดโปร
อึดอัด พี่ร้านไปเจ๊ใหญ่อึดอัดขนาดนี้ อายปุ่น
หวานมัน
อายปุ่น
แน่เปิดจะได้งามแน่หมดแล้วกะ
โอ้ได้ โอเคแล้วพี่
ข้าวเลี้ยง
ดู
อร่อย
นี่พี่ลองชิม
หวานมัน
หวานมัน
เนี่ยตอนนี้แกนนี่งาม
โอ้นี่
โอ้
150นึง
ดู
โอ
อันนี้ 150 บาท
้ อันนี้ขนาดลูกสุดท้ายนะเหลืออีกกี่ลูกคะเนี่ย
เหลือลูกเดียว
เหลืออีกลูกนึงคุณตานี่ดีกว่าเนาะเปลือกบางเดี๋ยวหนู
ขอชิมก่อนนะคะ
หวานมัน
จัดให้
หวานมันหวานมัน
ขนาดแบบบางงามแล้วนะ
โบ้เขาเปิดก่อนก็ได้เจ้าทำฟัง
สุดท้ายแล้วนะ
นี่
150
ร้านผลไม้สดรุ่งเปิ้ลนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยหน้าอำเภอดอยสะเก็ด
ใจเย็นๆนะคะวันนี้
ปีแล้วปีมาช่วงคนช่วงตอนเจ้าสักชั่วโมงเนาะ
นะครับ จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลนะครับ
เจ้าเจ้า
อ่ะมาลุ้นโอ้นี่
โอ้แน่ไปทิพย์
เปลือกบาง
อันนี้เล็กแต่จิ๋ว
อันนี้150 บาท
ทุเรี ยนจิ๋วนะแต่งามมากเลย
อย่าดูถูกลูกเล็กนะครับดูเนื้อ
เดี๋ยวรอบหน้าเรามาจัดโปรเป็นลูกดีกว่า
สวย ครับ
บอกเอา
เดี๋ยวเรามีทุเรียนจิ๋ว
ว้าว
มันมีทุเรียนหลายชนิดหลายขนาดหลายขนาด
เจ้า เจ้า
พี่คนมาปีแล้วมางานปีนี้งานขึ้นเหรอ
อ๋อปีนี้งั้นปีแล้ว พ่อค้าบอกว่า
เข้าอย่างงามเนาะ
ปีนี้สวยกับปีแล้วอ่ะ
ดูค่ะเปลือก
สวยเลยค่ะเปลือกบางเลยนะ
ว้าว
แม่ค้าก็คล่องแคล่วเหลือเกิน
บางสิจ๊ะ และราคา
ดูเนียนตามาก
150 บาทเนี่ยมีที่ไหนเนี่ย
เด็ดครับเด็ดเด็ด
จุกๆไปเลยจ้ะ
อ่ะดูไปด้วยชิมไปด้วยอ่ะ
เนาะ ว่าไงลูกค้าแม่ว่าไงเมื่อกี้
พรุ่งนี้พี่กำลังลงของมันลืม
กรอบนอกในหนึ่งโล
ครับ
อ๋อ
เราออกคลิป่ไป
พี จะลงเย็นนี้
เดี๋ยวเข้ามาเอา
ของทุเรียนน่าจะเต็มร้านอ่ะ
พรุ่งนี้ วัน พุธ
ต้องมาเนาะ
ใช่
วันศุกร์
เจ้า
คลิปออกวันเธอนี่ทุเรียนเห็นเต็มร้านนะ
เต็มร้านเลยเจ้าวันพุกมาเต็มร้าน
ต้องมาต้องมา
พวกนี้มาเนาะ
แล้วเจ้า
อ๋อ
มาเย็นนี้มาเย็นนี้
แมลงเนี่ยกะมาแรงเนี่ยกะเจ้า
ทุเรียนจะมาเย็นนี้แต่ที่ปล่อยไปก็ประมาณอีกวันสองวันเนาะ
สุกพอดี
ก็มาพอดีเลยสุกพอดีครับ
เอาลูกแกสุดท้าย
เจ้า 300
แกสุดท้ายกัน
โอ
ลูกสุดท้ายแล้ว
้คุณลุง
ลูกสุดท้ายแล้วลูกสุดท้ายหมดแล้ว
คุณลุงอันนี้เหลือง
น่ะ ก็เอา 300นี่ละก็เอาพูนะ
ลูก ของปีมันเสื้อเขียวให้กันลูกสุดท้ายของวันนี้
อ๋อ
เกี่ยวกันบักเกี่ยวกัน
เมื่อกี้ก็บอกนี่ของปีสุดท้ายสุดท้าย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะ
โอเคโอเค
ก็เปิดก่อนเลย
ครับ
โอเค
เรารอทีหลังได้เพราะว่าเราชอบดู
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
เนื้อครับ ชอบดูการผ่า
อืม
โบ๊ะ
แท้
อันนี้ทุเรียนสุกเราก็จะผ่าง่ายหน่อยสุกพอดี
แม่ ถ้าสุกเนี่ยมัน
โอ้โห
ดูเนื้อเหลือง
เอาหน่อยมีนะเราเช้าเก็บไปนะ
เนื้อเหลืองอันนี้สุกมันก็จะเหลืองอีกระดับหนึ่ง
เก็บไปละ
ครับ
นึกว่าจะได้ยังนี่น่ะ
เก็บป้ายเลย120เก็บป้ายเลยจ้ะสงสารค่ะ
เก็บไปเลย
ว้าว
หมดแล้ว
หมดแล้วค่
ผ่านแล้วนะ
เด็ดมากเลย
ะ
เจ้าละ
อ่ะครับแสดงตอนเช้านี่คนรุมอ่ะ
สุดยอดเจ้า
โอ้รู้มาก
ครับ
ไม่กล้าจะเป็นลมแล้วเจ้า
แม่ค้าจะเป็นลมละ
เราปอกคนเดียวไง
งามเหรอลูก
ป่อกี่แกน
เจ้า
ป่อกี่แกน
ตาเอาแกนเดียว
เดี๋ยวเองหมอ
สวยแล้ว
ตาชอบสุกหน่อย
น้องบอกเอาแต่ที่ว่าโอ้จะ
วางไว้
แค่ดูการผ่าก็เนียนตาละ
พอดีเรา มันงาม นี่มันก็ได้อยู่เนื้อมันนะ
เจ้า
ได้เจ้าตาชอบเนื้อสุกหน่อย
แม่ งามดีนะ
โอ้หลายภูนะเนี่ย
เจ้า
ห้าภูนะครับ
น้อยๆก็มีโอ้นี่นี่จิ๋วโอ
จิ๋ว้แต่แจ๋ว
นะ
ว้าว
นี่
เออ
ตา
เท่าไหร่นะคุณตาได้
น่ะ
300 บาทค่
เนี่ยมันเบาไงรู้เบา
โอ
ะ
้
300นะครับ
เนื้อประมาณกี่
ปีแต่ปีมาจะรวยนะเดี๋ยวก่อนนี้เราไปเก็บครัวก่อนนี้
5 ภู เนื้อเกือบ7 ขีดเนาะ
คนมันจบแล้วนะ
ใช่ไหม
ใช่เกือบ 7 ขีด
มันแค่กับหันแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวสิจะมา
วันพุธจะมาเต็ม
เด็ดเด็ดเด็ดอ่ะ
ในบ้านถามน้องในบ้านจะอยู่ก่อนะ
ดูของเจ้าไปแล้วต่อไปจะเป็นของ เราบ้างนะครับ
นี้เราเจอกัน
ว่า
ร้านเนี่ยจะมา
ครับ
แม่
ให้
พอดีคลิปออกนี้ทุเรียนเต็มร้านมา
หันไปไหนมาลงหรอก
ใช่
ได้
นี่คือลูกของเรานะครับ
มีไส้เล็กเหรอหลังสุดนี่มีไส้เล็กมาเหรอ
มาเจ้ามีเล็กมีใหญ่เจ้าเดี๋ยวจัดให้เหมือนเดิมเลย
อันนี้ของคุณพี่เสื้อ
จัดไป
ใช่นั่นแม่จ้ะ
เขียวโอ
ครับอันก็สวยนะเนี่ย
งาม้เลยแต่แก
ครับงามเลยฮะ
อ่ะโบกันน้อยอัน
อ๋อ อันนี้ล่ะ
200 บาทค่ะ
จ้า
200 บาทนะครับ ขอดูเจ้าเนื้อกันนะก่อนถึงเจ้าเรา
เยอะ
เพราะว่ามันเหลือ10 กว่าแกนสุดท้าย
แม่อย่าได้อ่ะก็พี่ถามน้องก็เปิดใจน้องบอกตอบว่าเอออาจจะยุ่งแม่เดี๋ยวขี่รถมาดีกว่าเนาะ
โอ้มาละอันนี้ 200 ได้หนักเนอะนี่นะ
ตอบในถามใน Facebook อ่ะ
เออพี่ก็ถามนะพี่
เจ้าปอบ
พอมีเวลาพอแน่
หันนะเนาะ
ไม่มีเวลาดูเลย
เออน่าพี่ถึงว่าไงเออมันเวลา
200นะดู 200
ร่อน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 
อ่ะ
ทุเรียนแก่เจ้าปีนี้ทุเรียนเหมาะ
หมอแม่
ทุเรียนเราสั่งมาแก่เลยปีนี้
ครับ
จันทบุรีวู้
อันนี้สุดท้ายนั่นน่ะเปลือกมันจะหนาหน่อยช่วงนี้
แม่
ถ้าแรกๆนี่โห
มา
งามๆทั้งนั้นละ
งามแต่
ตรงนี้ทำได้ก่อนครับพี่นี่เนื้อแกนเนื้อนี่
ไหนไหน
เจ้า
นี่ก็งามครับ
พอรถกดโรของพี่
นี่เขาบอกใจก่อน
โอ้ได้ได้ได้
อันนี้เนื้อกรอบนอกเนื้อไก่ฉีกเนี่ย
ลองดูน้ำหนักพอ
ครับโอเค
งามหมดอ่ะเนาะ
เป็นลูกเป็นลูก
อันเดี๋ยวผมเอาของลงกันนั่นก่อนเนอะพี่
จัดไป
อ๋อได้ครับได้ครับพอข้าว
ขอบคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยวบ่าย 3เขาจะมาฮื้อเข้าละ
ลงของการนัดก่อน
โอเค
<laughs> ได้เลยครับ
มันไปขายกันนัดวันอังคาร
ขายเงาะขายเงาะขายพูดในการครับ
เจ้า
นะ
อ๋อพ่อค้าขายการนัดเนาะ
ไปอุดหนุนเปิ้ลได้ในการนัดวันอังคาร
ครับขอบคุณครับผม
ครับผมครับขายดีขายดีเนัอะครับอ่ะดูปอกต่อโอ้โห
ขอบคุณคร บ
เนื้อเหลือง
รวดเร็วทันใจ
200 บาท
สวยจ้ะ
เดี๋ยวปีมันงามขึ้นได้นะ
<laughs> 200 บาทแป๊บเดียวเองเนาะ
แป๊บแป๊บ
เออ
น่ะเปิดให้เลือกเลยสามแกนนี่น่ะ
ครับ
ไม่กับมอนะพี่น้องโอ้นั่นบางก็
ดอกงามคู่ นี่งามมากเลย
โอ้โต้เบีย
ลองงามงาม
สโลจะเอาลูกไหนครับ
อันไหนบาง
จะเอาลูกนี้หรือลูกนี้อ่ะ
จังวะ
เปลือกบางเนื้อหนานะครับ
อันนี้เปลือกบางอันนี้จะทรงสวยนะคะมี5ภูเต็ม
ครับอันนี้
ดอกอันนี้ก็งาม
งาม
งามสองแกนนี่หมอเลย
159 นี่เปลือกบางเนื้อเยอะ
ครับ
เอา 159 จ้ะ
ดูกันเลยข้างหน้าเป็นเอาสองแกนนี่
ครับ
พี่เขาบอกว่า
ครับ
590 บาทเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน
590 ได้หมอน
590 ได้เลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะพอดีนะคะ
ครับ ครับอ่ะถึง
ไม่กรอบเกิน
คิวเราแล้วนะครับตัวโตเลย
สองแกนเลย
ของแก่นเลย
อ๋อสรุปว่า2ลูกเลยเนาะอ่ะคุณแม่บอก2ลูกเลย
สองลูกไปเลยจ้ะ
จัดไปครับ
อันนี้คือราคา
อันนี้กิโล
เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เมื่อกี้3 โล 7กับเท่าไหร่
3 โล 7เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่ง
อันนี้นี่ยังได้จ้าโอ
ยังไม่ได้จ้างเตือ
ครับ
้คนนี้ค่อยๆเนอะค่อยๆโชว์เนื้อเนอะ
เจ้า
อ่ะขอดูลูกนี้ก่อน
<laughs> รอแป๊บนึงนะคะได้แล้วกะ
ใช่
กันไปกี้กับมองอ่ะ
เจ้างาม
เปิดเอากะ
ลอง
ใหญ่ไป
มีซุกอยู่
แต่ภู
อันนี้มันนุ่มเกินไป
อ๋อเปิดไฟได้กรอบนอก
ภูแบบโตมากเลยอ่ะ
เพื่อเขาได้นิ่มๆเจ้า
โอ้โห
เปลือกบางแค่ไหน
นี่ จัดไป
ถามใจเธอดู
ครับโอ้โห
งามเลิศ
สวยนะเนี่ย
งามเลยค่ะ
โอ้
เนื้อไก่ฉีก
ไก่ฉีกแต่
ครับ
แข็งหน่อยต้องการนะเนาะจี้พอ
ครับ
แต่ล่าไว้มันก็ตึงหนุ่มอยู่
แมน แมนแต่ว่าเปลี่ยนแกนเถอะ สำหรับคุณเธอนี่เธอต้องนิ่มหน่อย
<laughs>
แต่เอาล่าไว้สักมื้อก็เหมือนมันก็เสียดาย
เนี่ย เวลาเขา
แอบเสียดายเนาะ
มาได้กันหน้าหนา
เวลาเขาแตะเนี่ยมันจะดูว่าตั้งบนพอดีตั้งลุ่มมันจะกรอบเจ้า
แม่ค่าใจดีมากเห็นก็
โอ้แม่ค้า
นี่
ถ้าแข่ง
ใจดีครับ
แต่มีคนเอาใช่ของเราเอาตาม
ไปเหมือนมาเพื่อเอาปิ๊ก มีคนเอาแน่นอน
ได้อ่ะแต่
ของเรานี่ต้องเอาตามแบบสบายลูกค้าเลย
แบบนี้เจ้าอื่นเขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้เนาะ
เขาชอบค่ะเขาชอบ
ครับจัดไปครับ
โอ้ เลือกบ้าง
ปีอันนี้นะจับเนื้อพอดีอันนี้จะเปลือกบางเหมือนกันเดี๋ยวน้องจะแกะพอเขาจะดูเหมือนนิ่มแต่ตั้งในมันจะพอดีเลยใช่ใช่ใช่
อ๋อได้ อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกดราคานี้ให้ก่อนอ่ะ 360พอ
อันนี้ 360ครับ
อันนี้ถ้าเป็นราคา159 480
จัดไปครับ
มันเอาซุปไหมน่ะ
อันนี้นะเปลือกจะบาง
แม่งสรุปคือลูกนี้เนาะ
วิทุเรียนมาแล้วรถทุเรียนมาแล้ว
อ้าวมาแล
โอ้ทุเรียนมาแล้วมาพอดีเลย้
มาพอดี
ว
นี่
โคกล้องพอดี
มาแล้วครับยังทันได้เห็นทุเรียนลงอยู่
เดี๋ยว
มาเป็นลำรถเลย
พี่จอดแอบให้ก่อนนะได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแฟนเคลียร์พื้นที่ให้เถอะ
มาแล้วทุเรียนครับอ่ะดูของเราก่อนใจเย็น <laughs> ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับรถทุเรียนมาแล้วครับ
ครับ
จอดแอบไปก่อนจอดแอบไปก่อนค่ะ โอ้วันนี้มันมาเจ้าเนาะทุเรียนเนาะ
เลยเนาะ มาเร็วมาเร็วทันได้เห็นครับ
โหก็มาน่ะ
เดี๋ยวเปิ้ลจะลงแหมลำละเดี๋ยวจัดโปรให้เลย
ครับ
ราคา 120 บาท้
โอ
โด
เหลืองอะไรคนนี้ดู
แน่
สวยไหมสวยไหม
นี่แหละ
เอา
แน่ที่คุณชอบคุณชอบแบบ
เอาเลยครับ
สองแกนสองแกน
นี้ค่ะ
จัดไปครับ
เลยจ้า
อันเนี้ยถ้าสมมติวันพุธมันก็จะซุกประมาณนี้
ชอบหนุ่ม
ครับ
ใช่แต่พี่ชอบนิ่มหน่อย
กินได้เลย
กินได้เลยนะครับไม่ต้องรอ ทิ้งไว้นะครับ
เต็มได้สองถาดบ่
สวยมาก
สุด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 ครับ ยังไม่หยุดยังไม่อยู่ครับ
สี่ภูค่ะลูกนี้มีสี่ภู
ครับ โอ
โอ้้
เลยค่ะ
ตกนะ
สุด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 อ่ะ
เงียบบางไหมจ้าบางไหมจ้า
ว้าวเปลือกบางเนื้อหนา
สีเหลืองๆเลยนี่
ครับอ่ะ
โอ
เนี่ยขนาดภูเล็กภูเล็ก
อีกภูโอ้โห
้
ก็ยังมีนะเห็นไหมภูเล็กก็ยังมีนะ
ใส่เลยค่ะ หัวโตไปที่เพ้ย
จัดไปเนาะครับ
ไม่ผิดหวังนะร้านนี้
อร่อยแน่นอนค่ะ
อร่อย 1,000,000%
ดู เต็มกองเต็มกอง
ยังเหลืออีก
เจ้า
ครับ
ดูกิโลเนื้อ
ถามเลย
เราขอถ่ายรูป
ดูเนื้อด้วยนะบอกว่าถ้าซื้อเป็นลูกอ่ะกิโลก็ได้เยอะค่ะเนื้อก็ได้เยอะ
ครับ ช่างดูเนื้อเนาะครับ
โอ
โอ้โห
้ จัดไป
จัดไปครับ เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆครับ
โอ้กิโลอ่ะ
เต็มกล่องเท่าไหร่เอ่ยเฉพาะเนื้อ
2 โลครึ่ง 1 โลครึ่ง
อ่ะ โอเค
เนื้อล้วน
ครับ
เขาชอบเนื้อเละ
หนักๆเลยหนักๆเลยครับได้แล้วของเราเนาะ
คุ้มค่าซื้อเป็นลูก
ครับ
เนี่ยถ้าเรา
ถ้า ซื้อแต่เนื้อมัน 400 ไง
ซื้อแต่เนื้อ เห็นไหม
ต้องซื้อเป็นลูก
ต้องซื้อเป็นลูกก็ได้ค่ะเนื้อก็ได้
จ้า เนื้อก็ได้
เนื้อเราได้ดีคือไออย่างผู้กอง
ครับ
เนื้อนี่คือได้ดีที่ว่าเราอยากเลือกภูใหญ่ก็ได้ภูเล็กก็ได้
อ่า ครับ
เราจะกินกี่คนเราจะเอาปริมาณเท่าไหร่ก็ได้
อืม
300 มีเงิน200ก็กินได้อย่างถ้าเนื้อล้วนนะคะ
ครับ นะ โอ้โห นะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับ
อ่ะคุณพี่ห่อนี่เจ้า
เอาห่อก่อน
ไหนก็ไหนแอบดูอีกเจ้าหนึงแล้วกันครับเนื้อครีมมี่ครับ
อันนี้เนื้อครีมมี่
500 บาทได้
สั่งได้เลยอยากได้เท่าไหร่
อันนี้ลูกค้าอยากได้แบบครีมมี่ก็จัดไปครับแบบนุ่มๆนะครับ
ครีมมี่นะคะเนื้อมันก็จะเหลืองอีกระดับหนึ่ง
ครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะชอบไม่เหมือนกันบางคนกรอบนอกนุ่มใน
เจ้าบางคนชอบ
บางคนชอบแบบกรอบๆแต่เจ้านี้ครีมมี่นะครับ
ครีมมี่ เดี๋ยวรอลงนะจ๊ะ
ครับทุเรียนมาพอดีเนาะ ครับ
เอาเลยเจ้าเลือกเลย
จอดไว้นี่ก็ได้เจ้า
ทุเรียนมอมอ
เหมาะครับเหมาะแต่ครับ
พอทุเรียนปอกทุเรียนดอยสะเก็ดนี่
อยู่ดอยสะเก็ดก็ได้กินทุเรียนจันทร์นะครับ
มาที่นี่เลยของจันแท้นะจ๊ะของเราไม่เล่นของใต้
ครับ
ไม่ขายทุเรียนที่อื่นจ้ะขายแต่จันระยองอย่างเดียวเนาะ
ครับ จันทร์กับระยองเนาะ
ถ้าไม่ขายแสดงว่าหมดแล้ว
<laughs> ขายดีแล้วครับเนี่ย
ค่ะถ้าเลิกขายนี่เราหมดละ
ค้าเต็มร้านแน่นร้าน ครับ
ใช่ละเนี่ยเลือก
นี่ลูกค้าประจำจ้ะสั่งตลอด
ครับ โอ้ มี
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
<laughs> ลูกค้าประจำเนาะ
หมด
โอ้ได้ภูใหญ่
ครับ
เงินไปเยอะละ
นะน่ะ
โอ้นี่ไม่ได้นั่งเลย
นะได้เยอะก้า
ได้นักได้นักได้นักครับรอบนี้ได้นักครับ
ดูเนื้อเศษยังมีอ่ะเศษยังมีอ่ะ
คุ้มค่าคุ้มค่า ครับ โอ้
จิ้นนะเป็นโลเกินน่ะ
โอ้ได้เยอะมาก
คุ้มค่าคุ้มค่าครับ เนี่ยนอกจากมีทุเรียนก็จะมีมังคุด
อันนี้3 โลร้อย
เป็นผลไม้แก้ ร้อนนะครับ กินทุเรียนเสร็จก็ต้องกินมังคุดแก้นะครับแก้ทาง
โอเค
Oh, this is today.
เคน่ะ โอ้
เขาชอบแบบนี้
อันนี้แบบราดำครับ
ราดำ
อันนี้ราดำ
ครับ
อันนี้200
เวียดนาม
เขาบอกว่าซอฟเขาบอกว่าทุเรียนเวียดนามเขาชอบกินแบบนิ่มๆอันนี้
เหรอ
อ๋อ
อร่อยกว่าเนาะเอาเลยค่ะ
อันนี้อร่อยกว่าเวียดนามค่ะ
ครับ อีกลูกหนึ่งของเราครับ
4 3โล
เอา 400
4 ขีด
ถ้ามาตรฐานเนาะ
ครับ
540 ค่าของมันอาโบด
ประมาณนี้นะครับ มาลุ้นอีกลูกหนึ่งของเราครับ นี่จัดเต็ม2ลูกเนาะ
จัดเต็ม2ลูก วันนี้มันเห้ลือเลือกน้อยแล้วโอเค
โอ บาง
ครับ
อันนี้บากระด้างเนาะแข็งบุกบะเฮือพริกนะ
เนื้อได้ บากระด้างจ้ะ
ครับ
ถ้าแข็งเราไม่ขาย
คุณใจดีมา
ลูกค้าใจดีครับแข็งไม่ให้กลับครับ
โอ้ย
ต้องให้ลูกค้าพอใจที่สุด
ใช่แล
ใช่แล้ว
นะครับ
้ว
ค่ะร้านนี้รับรอง เอาแบบที่เราอร่อยที่สุดไป
ครับ
ดอยสะเก็ดนี่ไกลจากในเมืองประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะไม่ไกลมาก ขับรถมาซื้อได้เนาะ
มีลูกค้ามาจากแม่เฮียนะคะ
โอ้
แม่เฮียยังมาที่นี่นะแม่เฮียหางดงมาหางดงมาค่ะ
ครับ โอ้ มาไกลเลย
เขาเคยกินของเราเนาะ
ได้ราคาพิเศษเลย
ครับ
เขาเคยกินปุ๊บเขาก็มาเลย
ติดใจแล้วเนาะ
มันหวานๆนะ
เจ้า
ร้านนี้รักษาคุณภาพครับมาอุดหนุนกันได้
ใช่ค่ะ
ปูนี่ปูยักษ์ปูยักษ์
นะครับมาดูสิ โอ้โห
โอ้ บึกบึกบึกโอ้แต่นุ่มนะ
เนื้อเหลืองเนื้อเหลืองแต่นิ่มนะ
ครับ
นิ่ม
ไม่ใช่กรอบนะจ๊ะ
นี่ก็ใหญ่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้เจ้าโหล400เจ้าแม่วันนี้ลูกจัดโปรให้พิเศษ
ว้าว
พิเศษเลยถูกๆ
นี่ก็สวยของเราไม่ธรรมดาครับ จัดไป
น้ำนุ่ม
สวยอ่ะ
ครับ
นุ่มก่อนนิ่มอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
กรอบนอกนุ่มในพี่ตัวนั้นอ่ะมันอร่อยอยู่
สเปคเราเลยกรอบนอกนุ่มในครับ แม่ค้าบอกว่า
ไอ้เบิ้ลเอามาให้พี่มันแกะละ
ทุเรียนห่วงไส้เนี่ยจะอร่อย
ก็คือ
ครับ
กรอบนอกไม่ใช่แบบถึงจะเละพอดีกิน
กรอบนอกนุ่มใน มันสุกพอดีนะแต่มันหวงมันเป็นทุเรียนที่มันมากทุเรียนแบบนี้
มันหวานมาก
ครับ
โบ๊ะเขาดูมือเขาหน่อย
ไอ้เบิ้ลเอาอันนี้มาคุณยายเอาไหน
แม่สีนี่แบบใจว่าทุเรียนหนุ่มนะเปิ้ลบอกว่าหน้าฝนเนาะ
เจ้า
ครับ
แม่เลยสีอ่อนเนาะ
เอา
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยว
อ่ะนี่ได้สุกพอดี
เหมาะ เปลี่ยนให้เหมาะ
โอ้โห ราคาเปลี่ยนให้ครับ
อันนี้งาม
พี่มันเหลือตัวอีเต้วันนี้มันเหลือตัวอีเต้
อันนี้มันจะกรอบนอกนุ่มใน
ดูไม่ขายอันนี้ล้ำ
ได้ขายแน่นอนครับ
นี่ล้ำมากเจ้าอันนี้
หวานมันแม่
ครับ
2 ชิ้นค่ะ อันนี้470
470นะครับลูกของเราลูกล่าสุดนี้นะครับ จัดไป
เกือบ 3 โลนะจ๊ะเนื้อเน้นๆร่อนๆเลย
ครับ
อันนี้สุดท้ายนะมันจะทุเรียนแบบจะไม่สวยหน่อยแต่ก็สวยนะ
ครับ
<laughs> เรามีเลือก
จะดูปุ่มตะปามแต่ข้างใน
คือว่าเรามีเลือกน้อยแต่ดูเนื้อได้เยอะ
ครับ
เข้าประตู
เปลือกมันแบบ
กี่บาทเนี่ยเอาลูกนี้กี่บาทลูกนี้กี่บาท
โอ้โห สวยครับ
นี่เลยค่ะ
ลูกนี้กี่บาทลูกนี้กี่บาท
เอาอะไรที่ก่อนเลย
เอาสองป้า
557
โอ้
นี่มันยังไม่ได้จ่ายเลยครับ อันนี้
ได้ไหมแบบนี้
สวยอ่ะ
นี่
ได้สิ
ได้เลยจ้ะ
ครับอันนี้ไม่ห่วงไส้ละครับ
โอ้แต่ พวกลูกที่มันเลือกมานี่เปลือกบางหมดเลยนะพี่ทิพย์
บางทุกลูกครับพี่
โอ
แต่กี้ไอ้มันเอาตั้งในมาฮือเนื้อกรอบมันก็เลยติดไส้ไง
้
ครับ
แต่เรา
อันนี้ไม่
เรา
ชอบนุ่ม
ห่วงไส้ละ
ข้างในไม่ขายแล้วขายพวกนี้ทีเดียว
ๆเอาละ
เอาแล้วเอาแล้วนะของเราก็คุ้มครับนี่ดู
โอ้
โอ้สวยสวยสวยกว่านี้นะ
พิเศษเลยจ้ะพิเศษ เหมือนจะไม่มีเนื้อนะแต่เนื้อเยอะนะ
ครับ
เหมือน
คะ
เนื้อเยอะนะเนี่ย
ตะปุ่มตะป่ำนะ
กระดาษกระดาษ
ตะปูตะปามแบบนี้คือเนื้อเยอะนะเนี่ยอ่ะ
กระดาษไปดู
เนื้อเยอะค่ะ
เหลืออยู่โอ้โหดู
นี่ภูเล็กนะของเรา
ภูเล็กก็ยัง
เยอะเหมือน
เป็น
เยอะ
เดิมค่ะ
เจ้าประจำของเขาแล้วเนี่ย
นะครับ ต้องมาบ่อยๆละครับ
<laughs> ประจำมากินทุเรียนนะ
เจ้าประจำ
ครับ
เล็กพริกขี้หนู
อ่ะ วันนี้คุ้มวันนี้คุ้มครับ
เจ้า
โอเ
ว้า
นี
ค
่
ว
สวยๆไปเลยแกะเองเลยค่ะ
mission complete ครับ mission complete แล้วเนาะ
วีสวย
เนี่ยที่ราคาก็ได้ละครับจัดไปครับ
จัดไปนะคะสองแก่นนะคะ
อันนี้หนึ่งลูกเนื้อเต็มภู
โอ้นี่ก็สวยครับ
สวยเลยค่ะเดี๋ยวเรา
จ้าเลยจ้าเลยครับ
นี่เปลือกจะบางมากนะคะตัวนี้
ครับ
มาจากลำพูนยังมาซื้อที่นี่อยู่เนาะ
โอ้โห
น่ะมาจากลำพูนเลยนะเราว่าไม่เฮียนี่ไกลแล้วนะ
ข้ามมาจากลำพูนครับแสดงว่าติดใจ
อิ่มน้อย ลูกกินห้าบาท
ครับ
ติดใจค่ะ
บอกอย่างนี้เนาะอิ่มน้อย
ติดใจไหมคะ แม่ค้าเป็นเพื่อน
มาพี่มา
แม่ค้าอายุเท่ากัน
โอ้นี่ของไหนของแม่มันจ๋ามานี่
ทุเรียนอร่อยจริงๆค่ะนี่เราคัดสรรแบบเนื้อแก่มาเลย
มาเลยนะ ก็ใจมันอย่างว่าเปลือกบางนี่แกนี่งามน่ะงามกะ
ครับ
ถ้าไม่แก่เราไม่เอาขึ้นรถเลยนะเนี่ย
งามกะ งามเหมือนลูก นี่เขาลูกฟ้องกันหน่อยเลยเนาะเลยครับ
มาไปเลย
พ่อค้าแม่
คุณ
มันได้นัด
ค้าขาย
ขายของผม
หมาย
ดีแล้วนะครับก็ถ้ามาต่างจังหวัดหรือต่างอำเภออุดหนุนได้นะครับป้ายเบอร์โทรตามนี้
ไปเลยหนึ่งวันเนี่ย
สอบถามได้พ่อค้าแม่ค้าใจดีนะครับ
ใจดีมากแล้วก็มาอุดหนุนได้แล้วทุเรียนทุกลูกอ่ะเนื้อบางถ้าในบัตรลามแข็งเป็นเปลี่ยนให้เลยหน้าร้านเลย
ใช่เปลี่ยนหน้าร้านเลยครับ
ชิมได้ เดี๋ยวเราจะอุดหนุนมังคุดตัว
ใช่แล้วครับขายดีขายดีนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับครับครับผมครับ
ค่ะ
ผมครับให้ก็รอพี่ก็สวยครับผมครับผมพี่
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอายุ50เดี๋ยวต้องชมนะ
เอาเลยพี่เอาเลยงามคนงามไม่ได้ถึงงามเจ๊
ครับ